โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับและวันนี้เราก็มาอยู่ที่แมปไทยอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามีงานถมที่ข้างปั๊มนะครับอ่ะก็เป็นงานเดิมของผมเองนะเอ่อเป็นงานถมที่ข้างปั๊มนะครับตรงนี้นะฮะก็หลังจากที่สองคลิปก่อนหน้านี้นะก็คลิปแรกเนี่ยเราจะมาเคลียร์ลิงใช่ไหมแล้วก็คลิปสองเรามาถมที่นะครับก็ถมได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็หลังจากที่ใช้รถไถดันนะ เดี๋ยวเราจะมาถมต่อนะครับผมให้มันเสร็จนะนี่เลยครับอ่าอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนะครับจะเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้เป็นรถไถคันใหม่นะฮะเอ่อเป็นรถที่รุ่นพี่ของเสี่ยปาล์มเขาส่งมาเล่นนะครับผมอ่าเป็นรถไถฟอร์ดครับสวยมากเลยนะฮะคันนี้แล้วก็มีคูปต้านะครับผมอันนี้เป็นรถเราเองนะนี่ครับเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะครับผมนี่อย่างหล่อเท่เลยครับผมเป็นรถแบบรถไถแต่งซิ่งนะ <laughs> นี่ครับแต่งท่อมานะฮะโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นงานหกล้อนะวันนี้ผมวิ่งใกล้ๆนะครับก็เลยใช้หกล้อแทนนะฮะนี่เลยครับวันนี้มากับเมกาครับผมนี่สีเขียวครับสีเขียวเหนียวซับนะฮะช่วงนี้ก็ต้องแบบเหนียวซับไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าซับช่างนะครับโอเคไปนี่วันนี้เสี่ยปาล์มมากับเอ่อโดมิเนเตอร์ครับนี่ครับ
นกขุนขุนเงินครับ
เป็นไงนี่เห็นไหมโอ้โหมีลายไอ้
ขายนะครับขายนะครับ
ลายอะไรนะลายยักษ์ด้วยครับด้านหลังวันนี้เราจะเป็นเด็กเดินตามเสี่ยปาล์มนะฮะหนึ่งวันอ่ามาอยู่แมปไทยนี่คือแบบมีแต่งานเสี่ยปาล์มนะครับผมถ้าวันไหนผมมากับเสี่ยปาล์มนี่คือแบบมีแต่งานเขานะถ้าวันไหนมากับน้องเปาเนี่ยก็แบบก็จะมีงานผมรับมานะก็แบบจะสบายสบายหน่อยนะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นงานผมก็ลำบากหน่อยนะทุกคนนะ
<laughs> เออใช่ครับอยู่กับเสี่ยปาล์มลำบากนะฮะไหนเลี้ยวเข้าไปเลยเหรอไม่ถอยเข้าไปวะถอยขึ้นดีกว่าเนี่ย
พี่ไม่ถอยมาเลยพี่ไม่ถอยมาเลยเดี๋ยวให้พี่ไม้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มาขุดดินที่เดิมครับผม
โอ้โหวันนี้เรามากับ เรามากับม้าม้าไฟนะทุกคนนะ
นี่ต้องแบบต้องพูดอังกฤษด้วยนะเขาเรียกรถแมคโครเขานะเขาต้องพูดอังกฤษด้วยมาร์คมาร์คไฟเขาบอกโอ้โห
ถอยมาอีกมาอีก มาไฟซุปเปอร์นะครับ
นี่เป็นไง
เฮ้ยไม่ซุปเปอร์ดิตัวนี้
ต้องแบบพูดอังกฤษนะพอยังพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอเคอ่ะนี่ครับฮีโน่เอ่อฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ ครับผมฮีโน่เมกานะครับห้าร้อยครับคันนี้หัวแคบนะฮะเอ้ยแต่งจัดเต็มครับคันนี้รอกันเลยทีเดียวครับรอรอเลยนี่ครับ
อันนี้ก็ซื้อก่อนนอกมานะครับ
ใช่ครับผมผมมาประกอบเอานะฮะ
ไม่รถไมคโครอ่ะ
เอาเหรออ๋อนึกว่าพูดถึงรถผมนะ นี่อันนี้แมคโครครับเสียปาล์มครับเป็น เอส เค อะไรเนี่ย เอส เค เอ
เอส เค ร้อยยี่สิ่บ
อ
Mark Five ครับ
เอ เค หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเจ้าของรถบอกนะฮะแต่ว่าสติกเกอร์ติดข้างรถนี่แบบ เอส เค ร้อยนะครับผม
เออนั่นแหละพูดผิด
<laughs>
พูดผิดพูดผิดเอสเคร้อยนะครับ
เอ่อเจ้าของรถเขาแบบว่าแบบเจ้าของรถเขาแบบอัปเกรดเองไงอัปเกรดปากเปล่าไงทุกคนแบบ เอ่อพูดเอาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม นี่ขับดีไหมคันนี้ขับดีไหม
ขับดีอยู่ครับ นิ่มเลยครับ
นี่ครับไฟท้ายนี่เขาแบบ
แต่สู้เคสไม่ได้อะสู้เคสไม่ได้
เป็นระบบแบบเปิดไฟอัตโนมัตินะไอ้ไฟท้ายนี่
อันนี้ตัดระบบไฟฟ้าออกมาแล้ว
ตัดระบบไฟฟ้าออกนะฮะควบคุมไม่ได้ครับผม
เหลือ เหลือแต่ไฟท้าย
<laughs> ตายแล้ว
ถอยรถได้ด้วยครับ
ไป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 เดี๋ยวนี้เลยครับไปเดี๋ยวนี้เลย มาถอย ให้เสียปาล์มหน่อย ไหนมาลองขับโดมิเนเตอร์หน่อย นะครับ ไหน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  นี่โอ้โห โอ้ถอยไม่ขึ้นว่ะ ปาล์มรถไม่มีแรงเลยว่ะรถเองนี่ ตายแล้ว
รถพี่ไม้นั่นแหละรถคันเดียวกันนั่นแหละ
<laughs> โอ้รถไม่มีแรงเลยตายตายตาย พอไหมครับพอไหม
เดินหน้าไปหน่อยครับ
อ๋ออ๋อ
เอาเบาเบาเบา
<laughs> ไปดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันครับเที่ยวสุดท้าย
เออ <laughs> เขาจะเอาคืนแล้วนะทุกคนนะ ไปแล้วครับวันนี้รถหล่อครับมาวิ่งงานนะฮะ นี่รถหล่อครับรถหล่อ รอเท่ครับรอเท่คันนี้
หล่อเหมือนคนขับแมคโครเลย
เอา อะไรวะ
<laughs>
มาเดี๋ยวยืมรถไถขับหน่อยนะรถไถผมแบบท่อมันลั่นไงแบบผมก็ไม่ค่อยอยากขับเนาะ
ได้เลยครับ
ท่อมันลั่น
ไม่ดันไม่รอดครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวขายไปออกกันพอดีอะปาล์ม ตาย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  อันนี้ต้องเทแบบไหนวะนี่
<laughs>
มาแล้วแล้วติด
เทและดันเข้าไปนะ
อ่าโอเคได้ได้ได้เอาเทตรงนี้เลยใช่ไหม
เทตรงทางเข้าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดัมเลยแล้วกัน นี่เห็นไหมกองดินโคตรใหญ่ นะครับเราไปเปลี่ยนยางหกล้อมาใหม่นะทุกคนนะยางเก้าร้อยครับอันนี้ยางเล็กนะ
ยางเก้าร้อยมันใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่รู้ดิ ยางพันไม่ใช่เหรอ
มัน
ยางยางไหลเอ้ยยางไหลวะยางใหญ่
ยางเก้ามันยางเก้ายางพันมันเท่าๆกันนะมันมันยางใหญ่เหมือนกัน
<laughs> ลิ้นพันกันเลยเห็นไหม
อันนี้มันแปด อันนี้มันแปดสองห้าหรือเปล่า
ผมไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ยางแปดสองห้าครับหกล้อเลยครับผมนั่งเลยทั้งวันครับ <laughs>
อู้เสียงท่อแบบเท่มากเลย
โอ้แล้วจอดโคตรเกะกะเลย
ไปทางกว้างโอ้โห โอ้โหจบเลยปั๊ม ยิ่งแล้วใหญ่เลย อันนี้ เออได้อยู่โอ้เนี่ยเนี่ยมาแล้ว หน้าทิ่มไปแล้วล่าสุด เออดันดีอยู่ดันดีอยู่
พี่บ่าวรถไปทิ้งไว้ก่อนไหมครับ
เอ่อแป๊บนึงครับผมผมดันแป๊บเดียว เออนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง ดันไม่ค่อยไปนะทุกคนนะ
ขับมาเลยเดี๋ยวผมได้ตักใส่ก่อนพี่ไม้ขับมาก่อนเลยเดี๋ยวมานั่งต่อ
ได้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 คนขับแมคโครเขารีบนะทุกคนนะเดี๋ยวไปจอดให้เขาก่อน เดี๋ยวดูตอนเขาเลี้ยวนะปั๊บนี่เป็นไง
<laughs>
แท้ครับของแท้
พอแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวกลับไปดันดินรอก่อน นี่ โอ้โหมันก็ดันดีอยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นรถไถฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์หรอรถไถเล็กนี่หว่า ใช่ไหมรถไถเล็กไหมอันนี้ ถ้าเทียบกับคูปต้าก็น่าจะเป็น แอล สามหก หรือเปล่าวะ ประมาณเนี้ย ใช่ไหมปาล์มน่าจะใช่นะ อ๋อเนี่ยมันดันไปอยู่เนี่ยเออมันดันดีเลย นี่ สวยสวยสวย รถไถคูโบต้าเรานี่คือแบบไม่อยากเอามาขับนะทุกคนนะ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
มันดันดันไม่ได้นะทุกคน
ไม่ครับเสียงมันดังครับ
อ๋อ ก็บอกว่าเสียงดังนะ
ดังตรงไหนวะ เสียงเสียงรถไถพี่นึกว่าจรวด
เต็มแล้วครับ
อู้เต็มไวแท้วะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เต็มไวจังเลยวะ เขาได้ใส่ดินให้เราจริงวะนี่ ตายแล้ว
เอาเอา เอาหกล้อขึ้นมาให้ด้วยครับ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย <laughs>
โอ้ขับเบาๆนะครับ
อ๋อได้ได้ เขาบอกเขาบอกว่าผมขับเบาๆนะทุกคนนะ อู้โดนรถไม่มีแรงเลยตายแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะสู้เสียงไอ้แมคโครอ่ะเสียงรถไถอ่ะ
เสียงแต่ไมโครนี่แบบแสบแก้วหูมากเลย โอ้รถเราไม่ได้ลั่นเลยว่ะวิ่งแบบใกล้นิดเดียวเอง อันนี้ถมที่แบบเสมอไอ้ทางเลยใช่ไหม
ใช่ครับ กำลังไปครับ ตรงไหนดีครับ
ฮะ
หน้ารถไถเลยไหม
จัดไปครับจัดไป โอ้เรียบกิ๊บเลยว่ะ
เดี๋ยวนี่
ครับผม โอ้รถไม่แรงครับทุกคนดูรถไม่แรงครับขึ้นไม่รอด มาเลย เอาเอาอีกไหมนี่
อีกสักเที่ยวก็ได้เดี๋ยวผมไปเอามาอีกเที่ยวหนึง
เออเดี๋ยวพี่ดันดินรอ อะไรวะเนี่ยดันไม่ไปเลย โอเคเสร็จแล้ว อ่าโอเคเรียบร้อย สุดยอดเลย อันนี้ต้องถมอีกหลายรถอยู่นี่หว่า อันนี้เพิ่งได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าไปดูเสียปั๊ม ไหนวะ
ไปเลยครับขับไปเลยขับไปเลย เอาไม่ขับไปด้วยนะ
เอารถคุณคุณก็ต้องขับเองสิครับ
ครับผม
อันนี้รถเทรลเลอร์นะ โอ้หัวโปรเฟียนะครับ
ขายนะครับเทเลอร์ขายครับ
เราจับคันไหนเขาก็ขายคันนั้นเลยนะคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่า
ใช่ครับ โอ้ <chuckles>
เหมือนช่วงมันยาวๆเนาะ ของล้อนี่
ครับ
ของล้อนี่เหมือนช่วงมันยาว
ใช่เหรอ
ดำเลยดำเลย
ผมอ่านหนังสือไป
ดำเลยนี่
เอ้ยเหยียบขี้แตกนะ
ขี้แตกแล้วครับ เอ้ย ไม่หมดสักทีครับไม่หมดสักทีครับนี่เห็นไหมไม่หมดสักที
เออ
อ่าเห็นไหมเขาชอบแบบยากๆไงทุกคน เออเห็นไหมเห็นไหม อ่า โอเค อ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ